มาเยอตีใส่หมดหนึ่งสองสามยัดต่อไรลงต่ไรลงอไลงลกมีญาติเขาหรอมีญาติไหมเป็แล้วครับเป็ารปไเขาปอะไรรู้ไเขาไม่สบายมา2วันลเขามามางานอีกอไหครเมาเล่นตีับผมมาเล่นตีไ้กี่โมงเดี๋ยวประมาณบ่งครึงนครับ ผมเปนรตรตีเหรอรก็ไดรครับผมเ็เรดเตรีตรงนี้เขานั่งไอยผมอยู่พี่พอีฟังต่อแารตแม่จ๋าเห็นเจ้ภาพน้ำเดื่ดหรือยังครับเชิญตรงนี้นะเจ้าภาพน้ำเดื่มคุณแม่ครับ ีมาเด็กอย่าววันนี้มีโอกาสกันแล้วน้องคนแม่คุา

เขาเป็นนานไหมเป็นนานไหมไม่รู้เขาลุกใช่เขาปรกาวันลาไม่เลิกเอ้าทำไมเขาเลิกไปแล้วนะไอตอนนั้นคนคนเยอะไหมเขามาทุกวันไหมดนตรีเนี่ยหร้านมีทุกวันไหมทุกวันทุกวันนะมีญาติไหมเป็นแล้วครับเป็นสามีเป็นะไรับเขาเป็นอะไรรู้ไหมเขาไม่สบายมาสองวันแล้ว เขามามางานอีกรเอใช่ครับมาเล่นดนตรีกับผมมาเล่นดนตรีตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่กี่โมงเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับรันดนตรีเหรอรก็ด้ร้านับผมผมมาเล่นดนตรี